สวัสดีครับ ผมแพท พาวเวอร์แพท ครับ ก็สำหรับวิกฤตนะครับที่ตัวเองได้พบเจอมานะครับ เรื่องหลักๆในชีวิตคงจะเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้คือเรื่องตอนที่ผมต้องเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำครับ เป็นช่วงที่เราต้องเข้าไปรับโทษนะครับ แล้วก็ไป อยู่ในสถานที่แห่งนั้นนะครับ ซึ่งเป็นที่ที่เราไม่คุ้นเคยเลยนะครับ มันต้องปรับตัวหมดทุกอย่างนะครับ แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ทั้งเรื่องวิถีชีวิตนะครับ การเป็นอยู่รวมถึงผู้คนที่เราจะต้อง ร่วมไปใช้ชีวิตกับพวกเขาด้วยนะครับ เพราะว่าในสถานที่แห่งนั้นเนี่ยคนเยอะนะครับ แล้วก็ ต่างที่มานะครับ แล้วก็พื้นฐานต่างๆก็แตกต่างกันไป รวมถึงกฎระเบียบต่างๆ ที่เราจะต้องศึกษาแล้วก็ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะครับ ตามที่กรมราชทัณฑ์ได้กำหนดไว้นะครับ เรียกว่าเป็นกฎระเบียบที่เข้มงวด แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องปฏิบัติชีวิตประจำวันของเรานะครับ ตั้งแต่เช้าจรดเย็นเลยก็ว่าได้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างที่จะ ยากลำบากนะครับ ในการปรับตัว ในการปรับความรู้สึกของเราในช่วงแรกๆนะครับ ช่วงนั้นก็จะมีความกังวลอย่างมากนะครับ ทั้งเรื่องการปรับตัวการอยู่ในสถานที่นั้น ทั้งเรื่องของคดีความนะครับ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยตัวเองก็ยังไม่ได้ทราบ ว่าจะต้อง มีโทษ สิ้นสุดที่เท่าไหร่ยังไงอยู่อีกกี่ปี อยู่ในขั้นตอนของระหว่างการ ดำเนินคดีทางศาลอยู่นะครับ ซึ่ง ตัวเองก็ยังไม่รู้แน่ชัดนะครับ ว่าจะต้อง ใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำนานขนาดไหน นะครับ ก็จะมีความกังวลในเรื่องของคดีความ ด้วยอีกส่วนหนึ่ง พอคดีสิ้นสุดแล้วรู้โทษ ตัดสินจำคุกถึงห้าสิบปี ก็ยิ่งเกิดความกังวลแล้วก็ มีความไม่แน่ใจว่าตัวเองจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำยังไงให้ถึงห้าสิบปี นะตอนนั้นเนี่ยตัวผมเองยังไม่ได้มีความรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของระบบการลดโทษต่างๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะจำคุกนะครับ รับโทษไม่ถึงห้าสิบปีก็ได้ ถ้าเราปฏิบัติตัวดีนะครับ มีการพัฒนาตัวเอง มีการศึกษาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ มีการรับพระราชทานอภัยโทษจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ พออยู่ไปสักพักก็เริ่มศึกษาเริ่มรู้นะครับ เริ่มเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ก็เริ่มเข้าใจถึงระบบต่างๆนะครับ พออยู่ไปสักพักก็เริ่มรู้ถึงระบบต่างๆนะครับ ในการลดโทษก็พยายามศึกษาเพิ่มเติมพัฒนาตัวเอง แล้วก็ปฏิบัติตัวให้อยู่ในกฎในระเบียบนะครับ ก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ติดค้างในใจของเรานะตอนนั้นก็คือเรื่องของ การที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนทำให้ครอบครัวเดือดร้อน เป็นคนสร้างภาระแล้วก็สร้างความลำบากให้กับครอบครัว แล้วทำให้พวกเขาเหล่านั้นซึ่งรักเรามากเป็นห่วงเป็นกังวล ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะสิ้นสุด ถึงตรงไหน นะครับตรงนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องของการสูญเสียโอกาสสูญเสียอนาคตนะครับ ก็เป็นหลักใหญ่เหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้มันเป็นเรื่องของส่วนตัวของเรา นะครับเป็นเรื่องที่ทำใจไว้แล้วแหละตั้งแต่จะต้องรู้ว่า ต้องเข้ามาใช้ชีวิตในเรือนจำ เพราะว่าในคดีของเราเนี่ย ทราบมาว่าโทษค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คงจะต้อง มองเรื่องของการใช้ชีวิตในเรือนจำ ว่าเราจะอยู่ยังไงให้ดีอยู่ยังไงให้ให้ปลอดภัยแล้วก็ สามารถเอาชีวิตรอดไปถึงวันที่เราพ้นโทษไปถึงวันที่เราได้รับอิสรภาพให้ได้ครับ
ในช่วงเวลานั้นนะคะแพทผ่านพ้นมาได้ยังไง
มันไม่ใช่เรื่องง่ายในการที่เราจะผ่านช่วงวิกฤตแบบนั้นมาได้ในระยะเวลา สิบหก ปี แปด เดือนนะครับหรือเกือบ สิบเจ็ด ปีนะครับ เป็นเรื่องที่จะต้องต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองอย่างมากนะครับผม หลักๆเลยคือเราต้องใช้สตินะครับแล้วก็ เราต้องพยายามมองหาข้อดี นะครับในสิ่งร้ายๆในสิ่งที่เราพบเจออยู่ ให้มองเห็นในจุดที่มันเป็นประโยชน์กับตัวเองให้ได้ เช่นการเข้าไปอยู่ในนั้นทำให้เราได้มีโอกาสในการทบทวนตัวเองในสิ่งที่เรากระทำผิดพลาดไปแล้วก็มีการปรับตัวแก้ไข มีการวิเคราะห์ถึงสาเหตุสิ่งต่างๆที่มันจะทำให้เรา มีความคิด ที่ผิดพลาดแบบนั้นนะครับแล้วก็ แก้ไขไป ทำให้เรามีเวลามากขึ้นในการที่เราจะศึกษาเพิ่มเติมในการเรียนต่อในการศึกษาด้านดนตรีและศิลปะที่เราสนใจ พัฒนาตัวเองในเรื่องของวิชาชีพต่างๆที่เราชอบ ทำให้เราได้ฝึกความอดทน ครับฝึกการมีวินัยในตัวเอง การรักษา ระเบียบวินัยนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากในการที่ใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำ นะครับ แล้วก็เรื่องของการปรับตัวในการใช้ชีวิตร่วมกับคนหมู่มากอันนี้ก็ได้ประโยชน์ หรือจะเป็นเรื่องที่ ทำให้เรารักในการเขียนในการอ่านมากขึ้นทั้งที่ก่อนนั้นนั้นก็ไม่ค่อยได้สัมผัสแล้วก็ไม่ได้เข้าใจถึงความสำคัญของการอ่านการเขียนนะครับอันนี้คือสิ่ง ที่เรามองเห็นได้ในช่วงวิกฤตชีวิต ในการมองหาโอกาสมองหาสิ่งดีๆ ที่ เราพบเจอนะครับผมเชื่อว่าทุกอย่างมันมีสองด้านเสมอนะมันก็อยู่ที่เรา เลือกที่จะมอง มองเห็นประโยชน์ของมันไหมนะครับผมเชื่อว่าทุกสิ่งมีประโยชน์หมดนะครับ
อยากจะให้แพทค่ะ ให้กำลังใจคนที่กำลังมีปัญหาชีวิตอยู่ไม่ว่าจะด้านไหนก็แล้วแต่
ครับ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นะฮะบางทีปัญหาที่เราพบเจอเนี่ยมันอาจจะไม่ได้รุนแรงหรือว่าเลวร้ายขนาด ที่เราคิดไปนะครับ อย่างที่บอกครับผมว่า ปัญหามันมันมีประโยชน์นะมันมีประโยชน์มันทำให้เรา ได้รู้จักแก้ไข มันทำให้เราได้ มีความเข้มแข็งหนักแน่นในตัวเองมากขึ้นนะครับ ในอนาคตถ้าเราผ่านไปได้ปัญหาต่างๆที่จะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเล็กหรือเป็นใหญ่ขนาดไหนเราก็จะตั้งรับมือได้นะ ชีวิตของมนุษย์มันไม่สามารถที่จะหลีกหนีปัญหาได้ อยู่แล้วนะฮะทุกคนก็ต้องเจออยู่แล้วจะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับเราก็ต้องอยู่ร่วมกับมันให้ได้แล้วก็มองปัญหาเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเอง ทำให้ตัวเองเข้มแข็งแล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างมั่นคงขึ้น มีคุณภาพขึ้นนะครับตรงนี้ผมเชื่อว่า ปัญหามันก็มีประโยชน์ของมันแล้วก็ให้คุณกับเราได้เช่นกันครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ